สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น EP 07 ที่สู้ชีวิต ชีวิตสู้กลับ ทำไมถึงตั้งหัวข้อแบบนี้ล่ะ ก็เพราะว่าความรู้สึกส่วนตัวของโบไหมไทย คิดว่าเราพยายามที่จะทำงานทุกวัน ก็คือพยายามที่จะดูแลครอบครัวของตัวเอง รับผิดชอบ มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แต่บางทีเรารู้สึกว่าทำไมความโชคดีไม่เกิดขึ้นกับเราบ้างค่ะ ก็อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้แอดมีความรู้สึกแบบนั้นก็คือแอดจะต้องทำการปรับปรุงบ้านทุกปีเลยนะคะ ก็คือไม่จบไม่สิ้น อันนี้ก็เลยลองใช้วิธีก็คือเจ้านายเขาก็วางแผนไว้ว่าจะต้องลดน้ำที่ไหลเข้ามาในตัวบริเวณบ้านให้ไปอยู่ฝั่งสวนมากขึ้นนะคะ ก็ทำการยกดินออก และก็ทำการนั่นก็คือที่เขากำลังทำก็คือคุณป้าเสื้อออกส้มอ่ะก็คือกำลังยกดิน ก็คือทุกอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้เครื่องจักรกลขนาดใหญ่นะคะ ก็จะต้องใช้แรงงานคนนั่นเอง และก็ค่อนข้างเป็นงานประณีต คุณป้าเสื้อส้มอ่ะจะสังเกตว่าเขาจะต้องเอาดินเพื่อไปเกลี่ยนะคะที่บล็อกที่เราวางไว้แล้วเราก็หยอดปูนลงไปตรงช่วงช่องว่างของบล็อกให้บล็อกอยู่นะ เพราะว่าจะกั้นดินฝั่งที่สูงกว่าไม่ให้ไหลมาฝั่งนี้นะคะ และก็คุณป้าโกยดินขึ้นไปออกจากที่เป็นร่องเล็กๆนั่นนะคะ ก็คือทางที่เราจะให้น้ำเกิดการระบายนะคะ เพื่อไม่ให้รถเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะต้องใช้ <laughs> ค่อยๆทำไปนะ แอดก็ตั้งกล้องไว้เลย เพราะว่าแอดนะก็จะต้องช่วยงานเขาหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็วิ่งไปช่วยพี่เขยที่อยู่ด้านหลังเนาะ เพราะว่าเราเป็นตัวเสริมและก็ดูเขาว่าเขาทำถูกไหมนะคะ นั่นนะแอดเดินผ่านกล้องนะคะ ก็วางกล้องไว้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง แล้วก็ฝากคอมเมนต์ ก็ถ้าใครที่ทำช่องนะคะ ก็รบกวนนิดหนึ่งเนาะ แอดจะได้เดินทางไปหาท่านถูกนะคะ ไปดูการทำงานวันนี้นะคะ ใน EP 07 ค่ะ ก็ EP นี้ไม่มีอะไรมากทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนิดนึงเนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ ก็ไม่มีอะไรที่สุขใจเท่าเรามีบ้านอยู่ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ